สวัสดีครับนี้ยี่สิบสี่
ไม่ได้ให้ยิง
ตุลา
ทำทำ
วันหยุด
ทำไปไดโนเสาร์ดิ
วันอาทิตย์
อย่างนี้ดิ
แดงเดือด
มองกล้องหรือมองมองปู่นี่ไอ้คิว
มองปูมองปู
มองปู่เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> ปูเข้ามา
โคตรเท่ เยี่ยม จบ สวยไหมสวยไหมสรุปมึงไม่เอาขา นี่ตัดขาออก
อื้อหือมันก็ยังขาวแหละ
สรุปนี่ตัดขาออก
ไปตัดมันทำไม
มึงตัดทำไมไอ้คุย
ตัดทำไมจะตัดทำไม
เออเท่ตายใครถึงก็บอกปล่อยดิปล่อยดิปล่อยดิ
น่ารักเลย
ก็เหมือนมันเหมือนปีกอะที่ปีกเองไม่เห็นตัดเลย
กางเกงหลวมป่ะ
มันหวานมันพอดี
ไม่หลวมหรอกไม่หลวมหรอกไม่หลวม
มันพอดีมันชินกับการที่
นี่ดี
พอดีแล้ว
แบบดึงใส่กางเกงหลวมชินไง
สวัสดีพี่ดำ
เออดึงขึ้นกันพอพอมันมันไม่หลวมหรอกมันไม่หลุดหรอกไอ้คุย
เขา มาเยี่ยม
มันใส่กางเกงหลวมจนชินไงดำแล้วมันถนัดแบบ
เออ ไหน ไม่หลวมมึงไม่หลวมเลยมึงก็ยิ่งไม่หลวมเลยมึงอ่ะติดพุงมึงเนี่ย
กินยาปะ
นี่พอแล้วนี่แอคเลยนี่โอ
เพราะอะไรรู้ป่ะดำ
หากินข้าวละ
เคเลย
เพราะอะไรรู้ป่ะ
นี่
โอ้โห
น้ำจิ้ม
ท้องหนูใหญ่ไหม
น้ำจิ้ม
เอามา
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะดำ
ลูกชิ้นยืนกิน
มันใส่กางเกงหลวมแบบจนชินแล้วมันก็จะเสียบุคลิกที่ว่าใส่แล้วดึง
ลูกชิ้นยืนกินนะเนี่ย
ไม่ง่ายน้ำจิ้ม
อร่อยอร่อยเลย
แม่แม่อันไหนวะแม่แม่ชิมนี้ดิอร่อยไหม อันไหนอร่อยกันแม่ชิมดิลองลองลองอย่าเพิ่งบอกว่าอ่ะ
โอ้ยเขากินแล้วของเหล่นมันจะเป็นลมอยู่
พี่เดียว
นี่นี่น้ำจิ้มนี่
กินเนื้อว่าไง
เขาไม่มีเนื้อหรอก
<laughs> ไปเดี๋ยวไปเที่ยวกันไปเที่ยว โอเคครับวันนี้ลุงเฉย
ร้อนแล้ว
พี่ดำมาเยี่ยมครับ
กินพริกเผาไหม คุณได้กินพริกเผาไหม
อันไหนแซ่บกว่าแม่
อันนี้อันนี้อ่ะอันนี้อันนี้
ลูกชิ้นเย็นกิน
การจะไล่ทำ